เมนูนี้ภาษาจีนคือ素食菜盖饭素食菜盖饭我学习我聪明我快乐เย้ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะใครที่สนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือติดตามได้ที่ช่อง YouTube เรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เหล่าซือด้วยนะคะ谢谢大家ขอบคุณมากค่ะทุกคน